สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะบอกได้เลยว่าดุเดือดกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินานะคะเพราะว่าแฟนบอลทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยได้มีการพร้อมใจกันโห่เพลงชาติของอาร์เจนตินานะคะในเกมที่2ทีมเนี่ยพบกันในฟุตบอลชายโอลิมปิกรอบ8ทีมสุดท้ายค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองชาติมีเรื่องบาดหมางกันจากเหตุการณ์ที่นักเตะชุดใหญ่ของทีมชาติอาร์เจนตินานะคะได้ร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติแล้วก็เรื่องรสนิยมทางเพศของฝรั่งเศสนะคะระหว่างฉลองแชมป์โคปาอเมริกาทำให้ FFF นะคะต้องส่งเรื่องร้องเรียนไปยังฟีฟ่าเพื่อให้ลงโทษค่ะซึ่งทั้งสองชาติเนี่ยก็ต้องโคจรมาพบกันอีกครั้งนะคะในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลชายโอลิมปิกนะคะหลังจากประเด็นดราม่าไม่นานทำให้แฟนบอลทัพตาไก่เนี่ยยังคงแค้นใจในเรื่องนี้นะคะโดยเหตุการณ์ที่โห่เพลงชาติอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลชายนะคะโอลิมปิก 2024 เนี่ยไม่ได้เพิ่งมามีในเกมที่เจอกับฝรั่งเศสนะคะแต่เริ่มมีเสียงโห่ตั้งแต่เกมประเดิมสนามกับโมร็อกโกที่มีแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยเข้าไปชมเกมเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งหลังจากจบ 90 นาทีไปนะคะฝรั่งเศสเนี่ยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะคะจากประตูชัยของชองฟิลิปมาเตต้านะคะโดยที่หลังการเป่านกหวีดนะคะทั้งทีมงานและนักเตะของทั้งสองทีมเนี่ยมีการปะทะกันในสนามด้วยนะคะจนเกิดความวุ่นวายเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีเหตุบานปลายอะไรค่ะก็เรียกได้ว่าดุเดือดมากๆนะคะสำหรับประเด็นดราม่านี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ และเรามาต่อในข่าวต่อมากันเลยนะคะฟูแล่มนะคะได้ประกาศคว้าตัวนะคะเอมิลสมิธโลนะคะกองกลางจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งทางฝั่งของฟูแล่มนะคะตกลงจ่ายเงินเบื้องต้น 27 ล้านปอนด์พร้อม add-on อีก 7 ล้านปอนด์นะคะให้กับทีมปืนใหญ่โดยที่ตัวของสมิธโรนะคะจะต้องเซ็นสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2029 นะคะพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีค่ะซึ่งสำหรับสมิธโรเนี่ยเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลนะคะแล้วก็ก้าวสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกันยายนปี 2018 นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ย้ายไปเล่นให้กับ RB Leipzig แล้วก็ Huddersfield Town ด้วยสัญญายืมตัวค่ะก่อนที่จะกลับมาเป็นตัวสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2020-2021 นะคะแต่ด้วยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะคะทำให้เขาเนี่ยแทบไม่ได้ลงสนามเลยใน 1-2 ฤดูกาลที่ผ่านมาก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะย้ายทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาที่ข่าวต่อมานะคะเอริกเทนฮากนะคะกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเผยสาเหตุที่คาเซมิโร่นะคะไม่มีชื่อในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะคะพร้อมยืนยันว่านักเตะเนี่ยยังคงเป็นส่วนสำคัญกับทีมค่ะซึ่งย้อนกลับไปในนัดนั้นนะคะรายชื่อทีมปีศาจแดงเนี่ยไม่มีชื่อของคาเซมิโร่ทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองนะคะโดยมีรายงานส่วนหนึ่งเนี่ยเผยว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจที่ไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนั้นนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยทีมของเอริกเทนฮากก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ที่2-1ค่ะทำให้เขาเนี่ยยังได้คุมทีมปีศาจแดงต่อไปนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าสาเหตุที่ไม่มีชื่อคาเซมิโร่เนี่ยโดยเรื่องแท็กติกที่เหมาะสมในแต่ละเกมค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมานะคะดไวท์ ยอร์กนะคะตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะยอมรับว่าอยากแลกลาสมุสฮอยลุนกับดาวินนูนเยนะคะแนวรุกของลิเวอร์พูลค่ะ ซึ่งตัวของดาวินนูนเยเนี่ยโดนวิจารณ์เรื่องการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมนักนะคะ แต่ว่าทางดไวท์ ยอร์กเนี่ยมองว่าถ้าแก้ปัญหาจุดนี้ได้นูนเยจะกลายเป็นกองหน้าชั้นยอดนะคะ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยอยากแลกตัวกับลาสมุสฮอยลุนด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งตัวไวยอร์กเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าทำได้ผมจะแลกลาสมุสฮอยลุนกับดาวินนูนเยนะคะ เพราะว่าเขามีทีเด็ดมากกว่า เขามีความเร็วมีพละกำลังนะคะ เล่นลูกกลางอากาศได้มี character แค่ต้องการพัฒนาเรื่องจบสกอร์แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดค่ะ แล้วแฟนแมนยูคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ กับการที่เดอะไวท์ยอร์กเนี่ยอยากจะแลกตัวราสมุสฮอยลุนกับดาวินนูนเยสเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ และเราก็มาปิดจบด้วยข่าวบอลไทยกันเหมือนเดิมนะคะลำพูนวอริเออร์นะคะจัดดิวเซอร์ไพรส์แฟนบอลนะคะด้วยการคว้าตัวริคาร์โดโรเปสนะคะมาเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการค่ะ มาร่วมลุยในศึกรีโวไทยลีก 2024-2025 นะคะซึ่งโลเปสเนี่ยปัจจุบันตอนนี้นะคะอายุ 33 ปีเป็นนักเตะต่างชาติที่แฟนบอลไทยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เคยดวลแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก AFC ด้วยแล้วก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับปราสาทสายฟ้าด้วยค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยโลเปสนะคะที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังแยกทางกับปูซานไอพาร์เนี่ยก็ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมนะคะกับลำพูนวอริเออร์อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งตัวของริคาร์โดโรเปสนะคะถือว่าเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองหน้าตัวเป้าและก็ปีกซ้ายนะคะโดยริคาร์โดโรเปสนะคะสร้างชื่อกับการเล่นให้กับชุนบุกฮุนไดนะคะด้วยการคว้าแชมป์ AFC นะคะแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2015-2016 รวมไปถึงแชมป์เคลีก 3 สมัยติดนะคะ 2016 17 18 แล้วก็ 2018-19 นะคะลงเล่นให้กับชุนบุกฮุนไดไปทั้งหมด 157 นัด ยิงไป 48 ประตูนะคะและก็อีก 33 แอสซิสต์ค่ะก่อนที่จะย้ายไปทีมอื่นและล่าสุดเนี่ยก็มาอยู่กับลำพูนวอริเออร์นะคะก็รอติดตามฟอร์มของเขากันค่ะว่าจะมาเฉิดฉายอยู่ในไทยลีกหรือเปล่าค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย